สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Onmyoji The Card Game นะครับ ช่วง Deck Showcase ในวันนี้เนี่ยจะเป็นแมตช์แก้มือจากครั้งที่แล้วที่ผมเอา Yuki โดจิและผองเพื่อนไปเล่นแล้วปรากฏว่าแพ้นะฮะ แพ้ด้วยมือของตัวเองนี่แหละนะครับ มันก็เลยเป็นอะไรที่ค้างคาใจจนต้องมาเล่นต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นยังไงมาติดตามรับชมในคลิปนี้กันเลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna
ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอย้อนกลับไปพูดถึงเรื่อง deck ที่เราจะใช้กันในวันนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ด้วยความที่ผมเนี่ยเกริ่นเอาไว้ว่า deck นี้เนี่ยมันเป็น deck ที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แต่ว่าแน่นอนแหละผู้เล่นใหม่ก็อาจจะ1นะครับ การที่จะ craft SSR ให้ครบทุกใบเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะมาแนะนำการ์ด SSR บางใบที่สามารถตัดทิ้งออกไปได้นะครับ เรียกว่าไม่ต้องใช้อะไรประมาณนี้นะครับ ใบแรกนะครับเป็นของโอตารุ Kusa ที่มีชื่อว่า Iridescence นะครับ การ์ดใบนี้เนี่ยเป็นการ์ดที่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ ถ้าเรามีการ์ดฟอร์มของโอตารุ Kusa ครบ 3 ใบนะครับ แต่ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีการ์ดฟอร์มแล้วเราเอาการ์ดทั้ง 3 ใบไป craft เนี่ย มันก็ยังถูกกว่าการ์ด SSR ใบนี้อยู่ดีนะครับ ส่วนการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับก็คือการ์ด Evolve ของ Yuki Onna ครับ คือไม่ใช่ว่าการ์ดใบนี้ไม่จำเป็นนะครับ คือจริงๆอ่ะจำเป็นอยู่เพียงแต่ว่าไม่มีตอนนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้ามีเมื่อไหร่ก็ดีนะครับ ทีนี้ถามว่าพอไม่มีการ์ดใบนี้แล้วใส่การ์ดอะไรมาแทนได้นะครับ แนะนำเป็น Gobble นะครับ เป็นการ์ด spell ใบสุดท้ายของ Yuki Onna นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าผมมีการ์ดใบนั้นตอนที่เล่นแมตช์ครั้งที่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครได้ดูนะ ผมก็คงจะชนะได้นะครับในสถานการณ์แย่ๆแบบนั้น แต่ว่านั่นแหละฮะ มันผ่านมาแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแก้มือกันนะครับ <laughs> ในส่วนของวันนี้นะครับ มาดูกันว่าเราลง rank แล้วเราจะเจอกับศัตรูที่น่ากลัวแค่ไหนนะครับ มาดูกัน แล้วนี่นะทุกคนคือแบบตั้งแต่ rank มันรีเนี่ยผมก็คือยังไม่ได้เริ่มไต่ rank จริงจังเลยนะครับ เพราะว่ามัวแต่ test deck แปลกๆนะครับ <laughs> คือเวลาเราจะ test deck แปลกๆใน rank เนี่ยเราต้อง test ช่วงนี้แหละครับ เพราะว่าคือถึงเราแพ้ได้เนี่ย rank เราก็ไม่ลดไปมากกว่านี้ไงทุกคนนะฮะ มันก็เป็นช่วงที่เราจะได้ลองอะไรใหม่ๆ ลองอะไรแปลกๆช่วงนี้แหละนะครับ และสำหรับศัตรูที่เราจะเจอในครั้งนี้นะครับ <laughs> deck โคมไฟอ่ะก็เป็นหนึ่งใน deck meta นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราเอาชนะ deck meta ได้เนี่ยแสดงว่าเฮ้ย deck เราก็ไม่ธรรมดานะฮะ จะชนะได้ยังไงเดี๋ยวจะดูการ์ด5ใบของเราก่อนนะฮะ อีโว Yuki ไม่รีแล้วกันฮะ กลัวว่ารีไปแล้วมันจะไม่กลับมาอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เก็บเอาไว้นะฮะ แต่ว่าจะอยู่ถึง late game ไหม เรามาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ <laughs>
僕は真冬の日に生まれたんだ。
โหยแล้วแบบ ได้เล่นคนแรกว่ะทุกคน คือผมยังไม่เห็นประโยชน์อะไรจากการแบบได้เล่นคนแรกเลยนะ
鎧で身
รู้สึกว่าการได้เล่นคนที่2 เนี่ยมันมีแบบ
を固める。
ประโยชน์มันมีสิทธิพิเศษอะไรมากกว่า <laughs> คือ หนึ่งแหละไม่ได้รับการโจมตีใช่ไหม 2ก็คือมีดวงไฟให้ใช้เลย2ดวงอย่างเงี้ย แต่อย่างกับเราเนี่ยคือแบบ ไฟก็มีให้ใช้ดวงเดียวแล้วคือตอนนั้นน่ะมันทำอะไรได้บ้างวะ ถึงแม้ว่า
懐かしいな、
จะมีการ์ดที่แบบมีพลังโจมตีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
森の匂い。
แต่มันสุดท้ายแล้ว มันก็ตีฝั่งนั้นไม่เข้าอยู่ดีอ่ะ มันไม่มีการ์ดระดับ1ใบไหนที่สร้างความเสียหายมากกว่า5 หน่วยหรอกทุกคนถูกปะ
こぼれた涙は雪と化す。
<laughs> ผมก็เลยรู้สึกแบบเวลาเราได้เล่น turn แรกนี่เหมือนแบบเราเสียไปฟรี1 turn อะ แล้วก็มักจะแพ้ด้วยนะ turn แรกอะ <laughs> ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะฮะ โอเคครับ ฝั่งนั้นก็ตามสไตล์โคมไฟนะฮะ เขาก็จะ
今日もいいお天気、
ค่อยๆเก็บสะสมโคมไฟของเขาไปเรื่อยๆนะฮะ
散歩しましょう。
แล้วเขาก็จะเอาแบบว่าชิชิโอะนะครับขึ้นมาตีชิชิโอะตายก็เดี๋ยวเขาก็คงจะชุบเชิบอะไรขึ้นมาได้นะฮะ และเนี่ยครับสาเหตุที่เขายังไม่เปิดมิเคสึเป็นตัวแรกๆ
標準の術。
เพราะว่าก็อย่างที่บอกเลยฮะ น่าจะไม่ค่อยมีการ์ดนะ ผมเคยบ่นเรื่องมิเคสึไปแล้ว คนเล่นมิเคสึเนี่ยจะเจอปัญหา
お願い、長雨よ、
คล้ายๆกันนะครับ
やんで。
ก็คือจั่วการ์ดไม่ค่อยขึ้นมือ <laughs> อ่ะ ฝั่งนั้นก็ติด stun ไปแล้ว1นะครับ ด้วยผลของเขาเรียกว่าอะไร
切り倒された森に、もう鳥の歌声は聞こえない。
flicker ของเรานะครับ ผมอัดคลิปนี้ตอนแบบดึกนิดนึงนะฮะ ก็เลยแบบสมองอาจจะไม่ค่อยไปนะครับ คลิปนี้อาจจะนึกคำพึงคำพูดรวมไปถึงชื่อชิกิงามิบางตัวไม่ออกเป็นบางครั้งบางคราวก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
叶えてほしい願いは何？
<laughs>
一体どれぐらい強くなれば帰れるんだ？
deck โคมไฟเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่ผมเนี่ย
兄弟合体、
เล่นจน
一心になる。
เรียกได้ว่าเกือบจะชำนาญแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พอจะรู้บ้างแหละว่าเราควรจะต้องกลัวตัวไหน แล้วก็ควรจะต้องระวังในช่วง turn ไหน นะครับ <laughs> อย่างเช่น turn นี้เนี่ย กำลังจะบอกว่าอย่างเช่น turn นี้เนี่ยเราอาจจะต้องระวังแบบคาไมทาจิหรือเปล่านะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ดีนะที่ไม่พูดออกไปพูดออกไปแล้วนี่หว่า
務めを果たす
<laughs> โอเคครับ รอบนี้ปล่อย combat ว่างแบบนี้นะครับ
安易でござるな。
เราก็ต้องให้ Heyo ขึ้น combat นะครับ เพื่อสะสมพลังโจมตี แล้วก็คือได้พลังโจมตี2ต่อเลยนะ ได้พลังโจมตีจากตัวฟอร์มและ1นะครับ แล้วก็ได้พลังโจมตีจากตัว การ์ดบูลัชอีก1นะครับ ถ้าไม่โดนเก็บใน turn นี้ซะก่อนนะแต่ว่าเพิ่งจะ turn แรกๆฝั่งนั้นไม่น่ามี damage ถึง 12 damage มั้งนะ
せっかくのいいお天気、
<laughs> มั้งนะนะฮะ
張り切っていきましょう。
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าตัวมิคิสึเองเนี่ยจะมี amulet ที่สามารถฆ่าชิกิงามิที่เปลี่ยนฟอร์มได้เลยเนี่ยก็โคมไฟก็ยังไม่พออยู่ดีนะฮะ อันนี้พูดแบบ worst case เลยก็คืออาจจะให้แบบ ฮิโยริโบเติมไฟให้ ก็ยังไม่ได้อีกอยู่ดีนะฮะ แล้วยังไง ผมว่าเขาไม่เล่นอีกอยู่ดีอะ turn เนี้ย เขาคงแบบขอสะสมโคมไฟต่ออีกหน่อย นั่นไง เห็นไหมนะฮะ เรามี snowball นะ จริงๆเราฆ่าฮิโยริโบได้นะครับ turn นี้ <coughs> อ่ะ Kusa มา
日光でやけどしないように気をつけて。
อุ้ย จริงๆ อ๋อ มันก็ไม่ได้อยู่ดีแหละ ไม่กะจะบอกว่าเราน่าจะฆ่าฮิโยริโบก่อนกด up level <laughs> ไม่ได้ไง มันต้อง up level ก่อนนะฮะ อ่ะ เพื่อเป็นการตอบแทนที่ stun Kusa เรานะฮะ เอา snowball ไปกิน ถ้าฝั่งนั้นไม่ทำอะไรสักทีแบบนี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย Heyo เราจะเกิด
一族の喜びも悲しみも全部僕が背負ってみせる。
แบบหนักมากนะครับ <laughs>
あなたに幸運と豊作を届けましょう。
จะบอกว่าไงดีคือธรรมชาติของคนที่เล่นคาไมทาจิเนี่ย
今度のお里は必ずいい結果が得られる。
จะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใช้
受け止めるでご
やっ。
คาไมทาจิขึ้น combat ถ้าไม่มีการ์ดดีๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จะแบบจะดองไว้อย่างนั้นอะแบบเอาไว้เล่น late game ทีเดียวนะ ผมจะใช้ประมาณนั้น และ
冬は時に残酷になる。
จากที่สังเกตเห็นนะ หลายๆคนก็จะใช้ประมาณนั้นเหมือนกัน ส่วนใหญ่แล้วจะให้ ชิชิโอะเนี่ยมาขึ้น combat ซะส่วนใหญ่
別れの時が来たのね。
นะครับ ส่วนคาไมทาจินู่นใช้ late game เลยนะฮะ ฝั่งนั้นไม่รู้เขาคิดอะไรนะฮะ คือการเก็บ มิเคสึได้เนี่ย ถือว่าเราก็สบายใจขึ้นไปอีก
森に生まれた者は
turn 2 turn นะฮะ
自然に背いてはならない。
การจะใช้ ฟอร์มอะไรต่างๆ คืออย่าลืมนะว่า deck นี้เนี่ยเป็น deck ที่ฟอร์มเยอะมากนะครับ <laughs> Heyo นี่ก็3ฟอร์มแล้วนะครับ แล้วก็ Kusa อีก3ฟอร์มนะฮะ โอ้โห ทำไมเขาถึงใช้ฟอร์มนี้วะ ถ้าใช้ฟอร์มนี้เนี่ย คือเขามีโอกาสที่เขาจะเสียโคมไฟไปโดยไม่ได้ตั้งใจได้บ่อยครั้งนะครับ แต่อาจจะมีแผนอะไรหรือเปล่า แต่รอดูอีกทีนึงนะครับ เราค่อยมากลัว
この森には
deck โคมไฟจริงๆจังๆเลยเนี่ยช่
幸せの力が潜んでいる。
วงเริ่มฝั่งนั้นเริ่มมีแบบระดับ3อะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องเริ่มระมัดระวังตัวให้มากขึ้นละ โอเคครับ
白い雪が舞う。
ฟอร์มของ Yuki Onna มาตอนนี้นี่พอเหมาะพอเจาะมากนะครับ
誓って。行け、氷雪よ。
คือฝั่งนั้นตอนนี้เนี่ยเขามีแต่ตัวตีตรง ยังไงก็ต้องขึ้น combat นะครับ เว้นแต่ว่ามิเคสึจะเกิดอะไรเงี้ย เราก็อาจจะต้องแบบพยายาม stun มิเคสึไปก่อนนะฮะ <laughs> เอาล่ะ turn เนี้ย
この森を駆け巡ろう。
น่าจะบันเทิงนะฮะ
私の力、
เนี่ย
みんなに託したわ。
คือตาม step อะ ตาม step คนเล่นโคมไฟอะก็จะเริ่มเสริมพลัง
この角に貫けないものはない。
เริ่มเสริมพลัง โอ้ ใช้เลยเหรอ โหรีบจัดนะฮะ ปังเข้าไปนะฮะ 7 แล้วก็ ฝั่งนั้นเติม HP จนเต็มเลยฮะ แล้วก็สตันไปครับ 1 EA ถามว่าคุ้มไหมนะฮะ กับการที่ได้ฆ่า Heyo ด้วย แล้วก็ได้ฮิลด้วยนะครับ ก็ถ้าเป็นผม ผมก็คงทำแบบนั้นเหมือนกันนะ เขาอาจจะใส่มา2ใบแหละผมว่านะครับ
雪原にあなたの心を封印する。
ไม่งั้นเขาคงแบบ ไม่ใช้เร็วขนาดนี้ เอ๊ะ หรือว่าจริงๆมันก็ถึงเวลาที่ต้องใช้หรือเปล่านะฮะ <laughs> คือผมเนี่ยเวลาผมจะใช้การ์ดพวก SSR พวกการ์ดที่แบบสามารถจะปิดเกมได้อะไรเงี้ย ผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะนิดนึงนะฮะ <laughs> แล้วก็บางทีอ่ะมันถึงเวลาต้องใช้แล้วจะแบบไม่ใช้อ่ะ คิดว่าแบบ <tsk> อนาคตน่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ นั่นแหละก็เลยแบบชอบพลาดโง่ๆตลอดนะฮะ อ่ะ ฟอร์มที่3นะครับของ Kusa Life of Tranquility ใช่ไหมวะ <laughs> นะฮะ ทำให้เรามีโคมไฟ ไม่ใช่โคมไฟ <laughs> พูดถึงโคมไฟก็โคมไฟตาม ดวงไฟเพิ่ม1อันนะฮะ แล้วก็ ปล่อยไปตีก่อน
私は永遠に
อย่างน้อยก็
この土地を守る。
กัน Combat Zone ไว้นะครับ คือช่วงนี้เนี่ยเราจะปล่อย Combat ว่างไม่ได้แล้วนะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับที่คาไมทาจิมันจะใช้การ์ดอิชิทาโร่ใช่ไหมใช่ใช่ใช่อิชิทาโร่ <laughs> คือตอนนี้นี่จะพูดชื่อการ์ดจะพูดอะไรนี้คือต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เพราะว่ามันดึกแล้วบางทีมันก็เบลอๆนะฮะ เดี๋ยวพูดเพิ่มอะไรผิดขึ้นมา เดี๋ยวคนมาคอมเมนต์แซวอีกนะฮะว่าโอ้โหพี่มาร์คทำไกด์การ์ดนี่ยังพูดชื่อการ์ดผิดอีกเหรอนะฮะ <laughs> แล้วเนี่ยนะก็คือมิเคสึดูโอ้กำลังจะบอกว่ามิเคสึน่าจะพังฟอร์มอะไรเราสักอันหรือเปล่านะครับ
他人を傷つけることは許せない。
แสดงว่าการ์ดพังฟอร์มน่าจะยังไม่มานะครับ เพราะการ์ดใบนี้มันก็ยังฆ่าไม่ได้อะ
いつの日か
โอ้โห
君と再会する。
แล้วโดนไปอีกหนึ่งฮะ แล้วก็อีกช็อตหนึ่ง นี่ขนาดเอาอะไรมากันแล้วนะ แล้วก็โชะเข้าอีกทีหนึ่งติดสตันไปครับ อ่ะ ฝั่งนั้นเขามาเต็มเหมือนกันนะ จริงๆเนี่ย ถ้าเมื่อกี้เราไม่เอะใจแล้วเราไม่เอาแบบ
冬が来た。
ยูคิโดจิขึ้น combat อะอาจจะจบเกมตั้งแต่เกมเมื่อกี้นี้แล้วนะฮะ
みんな、無理しないでね。
ขึ้นตีมันเลย ต้องฆ่ามันครับ มีโอกาสต้องฆ่ามันก่อน อ๋อ ใช่ลืม <laughs> ลืมว่า ไอ้นี่ไง ฟอร์มนี้คือถ้ามันมีโคมไฟเหลือเนี่ย มันจะลดโคมไฟลงเพื่อยื้อชีวิตของคาไมทาจิไว้นะครับ เนี่ยพลาดอะไรโง่ๆอีกแล้วผมอะ จบเกมไปก่อนครับ คือ ต้องเก็บฟอร์มของ Kusa อันนี้ไว้เพื่อฮิวให้
災難の果てには
ยูกิโอนะนะครับ
必ず希望と幸福が訪れる。
ชื่อ Yuki Onna หายไปแวบหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ในหัว แล้วฝั่งนั้นก็จะเหลือแค่มิเคสึที่ไม่มีโคมไฟให้ใช้นะครับ มิเคสึเวลาไม่มีโคมไฟให้ใช้นี่ก็ดูไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนฮิโอริโบมันไม่เอาขึ้น combat แน่นอนฮะ ปรากฏว่าอยู่ๆก็เอาขึ้น combat นะผมหน้าแตกเลย
私の力、
และการ์ดที่เขาใช้ก็ยังเป็นการ์ดแบบเสริมพลังอยู่นะครับ
みんなに託したわ。
แล้วก็เติมโคมไฟให้มิเคสึเป็น 3 นั่นไงมาแล้วฮะ
いい加減、真の姿を現したまえ。
คิดว่าเขาจะฆ่าใคร Yuki Onna นะฮะ
雪が
แสดงว่าเขาก็ยังมีความแบบ
溶ける。
หวั่นๆอยู่ว่า Yuki Onna น่าจะสร้างความปั่นป่วนให้เขาช่วง late game หรือเปล่านะครับ ตอนนี้คือการ์ดแบบล้นมือมาก 2 มือก็ถือไม่หมดนะฮะตอนนี้ แต่การเอามิเคสึขึ้น combat แบบนี้เนี่ยแน่นอนแหละฮะ บันเทิงนะฮะคุณผู้ชม <laughs> เก็บมันได้ก็เก็บมันฮะมิเคสึเนี่ย
人間を守り抜こう。
แล้วโอกาสที่เราจะใช้บูลัชนะครับ ต้องใช้ตอนนี้แหละเนาะ ไม่ใช้ตอนนี้ไม่รู้จะใช้ตอนไหนแล้วนะครับ <laughs> ข่มขวัญมันไปหน่อย ข่มขวัญมันสักหน่อยนะฮะ ให้มันได้รู้ว่าเฮ้ยเราก็มีการแบบสวนกลับนะฮะ แต่ผมเหลือเลือด6นี่ใจไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่คือฝั่งนั้นเนี่ย
頑張ってみんなの期待に応える。
ด้วยความที่มันเป็นมิเคสึไง มันไม่ใช่แบบเอ็นเอละเอ็นเอละเรายังแบบ แอบกลัวได้ว่ามันอาจจะแบบยิงเข้าตัวเราหรือเปล่านะครับ โอ้โห ที่สบายใจ ช็อตที่1เข้าโล่ไปครับ ช็อตที่2เข้าตัว แล้วก็ตายครับ <laughs> โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วล่ะว่าตัวของคาไมทาจิเนี่ยใช้ อิชิทาโร่ครบ2ใบแล้วนะครับ ทีนี้ที่จะต้องกลัวอีก1ตัวนะครับ ที่ฝั่งนั้นน่าจะใช้ปิดเกมได้ก็คือ ชิชิโอะนะครับ ชิชิโอะผมไม่แน่ใจนะว่าเขา
絶対に君を守る。
มี SSR อีกใบหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็เผื่อเอาไว้หน่อยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการบังคับนะ ว่าเราก็คงจะปล่อย combat ว่างไม่ได้นะครับ แล้วใครล่ะที่จะขึ้น combat ได้ตอนนี้ <laughs> ถ้าไม่ใช่ Kusa <laughs> นี่ผมเอา Kusa มาเล่นเหมือนเล่นใน arena เลยนะ แบบเอาไปรับ damage เอาไปวิ่งแนวหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
冷たいものは落ち着くの。
<laughs> มาครับ ฟอร์มที่3 ของ ยูคิโดจินะฮะ แมตช์นี้ยูคิโดจิไม่ค่อยมีบทเลยอะ <laughs> สตันมันก่อน ผมว่านะ เดี๋ยวนะ
僕が守る。
สตันมันก่อน แล้วก็ตีเราจะได้ไม่โดนสวนไง แล้วทีนี้เราก็ใช้ Combat อ่ะ
仲 間がいなきゃダメだね。
Frost Wind อีกใบหนึ่งครับ เพื่อที่ฝั่งนั้นเนี่ยจะได้ ขึ้น Combat ไม่ได้ ผมว่าคือตัวชิชิโอะเนี่ยมันไม่ได้มีการ์ด Combat อยู่แล้ว คือมันมีการ์ดแค่ SSR ซึ่งถ้ามีอ่ะก็เหมือนบังคับให้มันต้องใช้ตอนนี้ แล้วคือมันมีโคมไฟแค่4อันอ่ะ ผมว่าถ้าใช้การ์ด SSR ตอนนี้คือโคตรไม่คุ้มอ่ะบอกเลยนะฮะ
この角に貫けないものはない。
เอาแล้วใช้ว่ะ <laughs> ทำไมคุณชอบหักหน้าผมเนี่ย อ๋อ เขาอาจจะต้องการแค่ฮิลหรือเปล่า
氷雪は
จริงๆเขาแค่ต้องการฮิลมั้ง
決して溶けない。
เพราะเขาก็คงจะรู้แหละว่าฟอร์มของยูคิรุจิอันนี้มัน damage เยอะแค่ไหนมันก็ตีเขาแค่3หน่วยนะฮะ ทีนี้ เดี๋ยวนะ ผมว่า turn นี้เราน่าจะจบเกมได้นะครับ ถ้า Evo เหรอ Evo ก็เท่านั้นแหละครับ ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เราอาจจะต้องเอา อ๋อ เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าสมมุติว่าเราเอา Kusa ขึ้นตี แล้ว
君は一人じゃないよ。
อ่ะ โอเค ผมเข้าใจละ
僕が一緒にいるから。
Evo ก่อนนะครับ แล้วก็เอา Kusa ขึ้นตี เสร็จปุ๊บ
切り倒された森に
เราก็ใช้ การ์ด combat
もう鳥の歌声は
เพื่อตีตรงเข้าตัว
敵の力を
聞こえない。
จบเกมครับผม
舐めちゃダメよ。
มีเอฟเฟกต์ปรบมือไหมเนี่ย ขอเอฟเฟกต์ปรบมือหน่อย ปราก <laughs> ฏคนดูช่วยกันปรบมือให้ผมนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณครับ <laughs> โอเคนะครับ ถือเป็นแมตช์แก้มือที่ โอเคนะ โอเคอยู่นะครับ ก็เกือบแพ้เหมือนกันนะครับ ฝั่งนั้นนี่ใช้ SSR ของชิชิโอะครบ2ใบเลย แล้วก็ใช้อิชิทาโร่2ใบด้วยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ถ้าใช้4ใบนี้เนี่ยยังไงมันก็ต้องชนะนะครับ แต่ว่าเราเอาอยู่อ่ะ เอ้ย ต้องอวย deck นี้สักหน่อยแล้วนะครับ ชนะ deck meta อย่าง deck โคมไฟได้ไม่ธรรมดานะฮะ <laughs> ใครที่อยากเล่นก็ลองเอาไปเล่นดูกันก็แล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมที่มาติดตามรับชมกันนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปเล่น deck อะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันก็แล้วกันนะครับ ที่ช่อง MARK BREAKER Gamer สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ